กินแบะ กินแบะมื้อนี้ เอ้า หัวหน้าเจียม จัดการงานหยังมื้อนี้ ล้างตำแหน่งมื้อนี้เนี่ย ได้กินแบะโตนึงว่าซั่น
ล้างตำแหน่งบ่ได้เมีย
ล้างตำแหน่งบ่ได้เมียว่าซั่น ใหญ่เติบแล้วส่ำนี้เนาะ ขายได้เป็นล้านเด้นี่ ก็ต้มน้ำแล้วก็อันนี้ คือสิคักกว่าเนาะ ให้เด็กๆเพิ่นเฮ็ดนี่ ให้บักเวอร์จัดการดัดแปลงให้จักหน่อย
โทษก็ยิง
เอ้า เบิ่งนี่ซะ เบิ่งนี่
แซ่บโลดมื้อนี้กินปิ้งแบะ
แต่ยังบ่ทันได้เคยกินแบบว่าเป็นเพี้ยเป็นอีสังแบะอันนี้ได้
กินแต่โพน
นั่น
เบิ่ง ทางนี้อีก
เนี่ย เพี้ยนี่
ตัวใดเพี้ยอันนี้บ่
เอาเพี้ย
นี่ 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 อุ้ย
นี่บ่
อ่อนเด้
นี่ ใส่แก่ โอ้ย ใส่อ่อน อ่อนหรือแก่
เอ้า จัดๆ บัดนี้
นี่ นี่ นี่
เอาไปเฮ็ดแจ่วก่อน
เอามาเบิ่ง นี่ นี่
เอา ให้สะใจซะ
โอ้ ที่รัก
เอาเป็นอยู่บ่
กำลังสิเอาเพี้ยนะ
ว่าสิเอาตัวใหญ่ๆ อันนี้ เป็นเม็ดเป็นเม็ดเลยแก ตัวนี้แต่ว่าเพี้ย
ตัวนั้นโพน
มันเพี้ย
ใส่ใน
ลองเบิ่ง
ร่างกาย
หำ ลองเลียเบิ่ง
เจ๊ เจ๊ เจ๊
มันขมอยู่บ่
ขมอำลำพี่น้อง
บ่เคยเอาอะ หม่องนี้กัน อันนี้วะ ยังสิได้ปั่นคืออันนั้นบ่
สิต้มน้ำโพน
เขาว่าอยากปั่นก็ปั่น เขาว่าบ่อยากก็
เอามัด
บ่ช่างสิว่าอะไรก็นุ่มมันแหละ
นี่ จุดิบๆ จังเลย
ฮังรัก
ครั้งแรก ครั้งแรกที่ได้กินซี้นแบะ
ครั้งแรกคือกันเด้นี่ คือแบบกินแบบสดๆ แบบนี้
ไม่ได้ฮ้องเพลงรถเจน
ปรุงแจ่วอันนี้
แซ่บๆ อันนี้
ຖ້າແຕ່ເພຍຈັກໜ່ອຍເດ້ ເຄື່ອງຫອມກໍໃສ່ໄໝ
ปรุงเลยเพียให้มันเย็นก่อนจึงใส่เครื่องหอมมาตา
โอ้ยร้อนๆเลยร้อนๆเลย
สุกแล้วติ
นี่คักๆพี่น้อง แซ่บโลดนี่ บ่ต้องปิดนะซอยเอาซอยเอา
บ่มีเหล้านะ
เราอยู่เฮือนก็มี
มีบ่
จับอันนั้น ลิ
เออเด็กน้อยไปเอาไหม
ลิ
จักปุก
ลิ
เอามาเลย
ลุย
ลิ
จัก
สู้ได้ก็
สี่ปุกก็ได้ เอามาโลด
ใส่
ใส่เพียก่อน ใบขี้หุ่นนี่ใส่บ่โอ้ยบ่ใส่ดอก บ่แม่นแนว
ใส่ก็ได้ คันมันสิแซ่บ
น้อย
บ่เคยอันนี้นะ เบิ่ง หมากเผ็ดหลายโพดบ่ บ่หลายติ
แจ่ว
โอ้ย
ไปแห่งสิ้นดิแต่ตับ
เอา
ของมักกินแจ่ว ของโปรดประโยชน์เยอะของดีมีน้อยนั่นน่ะ
โอ้
มาเด้อมาเด้อพี่น้องของดีได้เนี่ย หายากเลยเด้อ
ใส่อีก เออ พอละ เกลือใส่หน่อยเดียวแล้วแต่เมื่อกี้ก็ใส่เลยใส่อันนะ ปะให้มันเย็นก่อนหน่อยนึง
เออหอมใส่กำลังนะ
เกลือใส่หน่อยเดียวเด้อเมื่อกี้ก็ใส่หั่นแหละ
เบิ่ง ใหญ่
ตอนนี้ไงหมด
แป้งนัว
แป้งนัวพอแล้ว
บ่ต้องอิหยังมากมายนะครับพี่น้อง
ลองเบิ่งฮะ
พอดีนะแป้งนัว เพียใส่
ใส่อีกน้ำเพียนี่ยังบ่ทันนี่
ดิบๆ ลงคลิปไปซะ
นี่ กินแบบดิบๆเลยนะ นี่ตับ เอามาเบิ่งนี่
ไม่ถือบวง
เดี๋ยวก็เบิ่ง
บอกให้ด่าซะ
ใส่ คนๆให้เข้ากันนะ
มา
ไปเยอะ
เออ
โอเค
โอ้
เรือถึงแซ่บ
เรือซอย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  กำลังกำลัง
นี่หอมใส่
พอแล้ว ใส่หมดเลย
โอ้ย
หาจอกเลย
นี่จอกเรือนลูกนี่ ใครวะ
บนยอดซอยตับ
อืม
เอาตับก่อนนะ มาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้อง
ลองก่อน ขนาดต้องลองก่อน
เสร็จแล้วจอกกันเราขาวมา
นี่
อืม
นี่
เอา
บ่เคยกินจักเทื่อเลยตับแบะ
รู้สึกจังได้ที่ได้กินตับแบะ
คือกันกับตับนะ
ตับพาน
อ่ะ
แบบเดียว แกะขาว
เดี๋ยวข้าวนะ ไว้
มีหลักแจ้งนะที
บังเนาะ บังกล่อง
เป็นน้อย
โอ้ใช่เห็นสิ
เอาแบบแซ่บๆเลยมา
ปรุงเลยปรุงเลย บอกมาปรุงเลยสุกเลย
เส้นแจ่มจะจักรอบแล้วเด้อ
คำใหญ่ๆเลย นี่
สะใจนะครับ
เนาะ
ใจเด้อ หมดยอดยอด สัญญาณ แต่ตับกันเด้อ
มาเลย
หวานๆจ้อยจ้อยครับ
ได้ไปจอง เออวันเมฆไม่ซอยเอ็ดจุกคักเวอร์
จะได้โตร
มาแล้วมาแล้ว
อาโมน
เราก็แตกเสมหมด
นี่3,000ลืมเนี่ย
ว่านี่ป้าไปซอยมื้อแลงเด้อเฮ็ดอันนั้น เออเฮ็ดก้อยแน่มื้อแลง
เธอจะมาจับแบ่งกันอีกตัวนะ
แต่นอนแต่ดูนี่มันเจียบจ่าก็อีกใช่ไหม
หรือจับถ้วยนะ
ได้ยิงกัน ได้ยิงกัน
เลย โอ้
400,000 400,000 พันตับ
เอาดิบๆเลยเนาะ นี่
สดๆรอด
ลอง
แบ่งแน่ แบ่งตับแบ่งตับ
โอ้ย
บ่ต้องพักเลย
ลองมึงเว้อ
พันผักกันเป็นนะ
ตับ
โอ้ย
เอา
ເປັນຈັ່ງໃດ?
ມາເດີ້ພີ່ນ້ອງນີ້ ຄຳໃຫຍ່ໆນີ້
ໂອ້ ເປັນຈັ່ງໃດ? ໂອເຄບໍ່?
ແຊບໆ ໂອເຄ.
ເບິ່ງ ເຈົ້າໜ້ອຍຫາແຕ່ຖ່າຍ ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ກິນຊ້ຳ
ເນາະ.
ປະຕົວນັ້ນ ຕົວນີ້ປະເລີຍ.
ສຸດຍອດ ສຸດຍອດ.
ແກງຂ້າວ ຈອກທີສອງ ຫວານໆເນາະ.
ປາດມັນແຊບ.
ນີ້ຈອກທີສອງແລ້ວ ເຮົາຈອກທີສູນຍັງບໍ່ທັນໄດ້.
ເພາະວ່າ
ບໍ່ທັນຮອດເດ້ ດຽວເພິ່ນຍ້າຍໄປຢູ່ຫັ້ນ ໄດ້ສອງຈອກ.
ອັນນີ້ແຮງເຕັມອີກຢ່າງ.
ພັກກ່ອນ ຈັບອັນນີ້
ສົດໂລດ. ໂອ້
ໄປ ນີ້
ສົດໆ ສົດໆ ຊີ້ນແບ້ ຊີ້ນແບ້.
ซอยแบบดิบๆ มาเด้อมาเด้อ บ่ได้สิกินข้าวมาเด้อยู่นอกบ่ได้กินเลยฮะ
จุเด้อพี่น้องมาเด้อ
ไปรถกันนะ
ซอยจุซอยจุ
ซอยแล้วก่อน
เบิ่ง
จุแบะนะครับ
น้องตอบมันโค้งนี่แหละ
เออมันคือแซ่บ
นะ
มาแล้ว
มา
เอาละดิบๆเลยบ่ดิบๆอ่ะ
กล้องข้างใน
เออ มา
บ้าแล้วคาเดียวยังโดนบ่ได้เมื่อบ้านเมื่อคาเดียวเมื่อ
แล้วรถเท่าเลย สิไปการ สุดยอดสุดยอด โทรศัพท์กินเลย
จานบุตรม
เมียบ่กิน
กินดิบเลย หาไปสุก เมื่อมื้ออื่น
เอา มาสายบ่ได้กินตับ
จาน อ่ะ
บ่โดนลุยเนาะใส่เลย
กระเพาะรุนแรง
เอาแบบดิบ
สุดยอดอ่ะ
จำฟังเดียวแล้ว
โอ้ยเผ็ด
สุดยอด
เผ็ดคือ
ซอยแม่อันนี้ให้ปลาดิวกินเนี่ย
ซอยมือ
บ้าบดิ
ซอยพอดีกิน
นี่เนาะว่านี่มันจะหอม
กับพุทธของยาของบัวแหง
เออ
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
กินมั้ กินชิ้นนะ <laughs> สงสัย
ยาก
สงสัยอยากแล้วฮะ
ตับของยาเบิดเลย
เด้อ
เอางอไปบ่สูนอยู่ได้เลย
แม่น คอยรู้สึกว่า
บ่อันบางบ่อันนี้จัก
ตาน เออตาตาน ตาตาน แจกข้าวได้
อร่อย
มีจอกยางรถหน่อยเด้อ
ซื้อบองอะไร
จะเลย
ซีนั้นอยู่ใส่เลยไม่เคยตัวซีนี่
สบายดีสบายดี เอ้ยสบายดี จานเปียกหลัก
ยังวะป่วยยำ
นี่เด้ ต้มโพนนี่ นี่เด้น้ำปวด
เออต้มก็จะน่ะ
ต้มกระดูกมันครับ
เออ
กระดูกมันแหละสิใส่ อยู่ครับน้ำไม่ส้มมันต้มโพนแล้วกระดูก
โอ้โหนั่นหนอกกลอง
คำใหญ่ๆแล้ว
เออมันได้
โบราณเดียดแน่ในโบราณเดียด
โยเนี่ย
มันอยู่ตรงมันโบราณ
อะตรงบลด
ได้เลยเจ๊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 นี่เลยรุ่นเลยเจ๊
โอลิโยโกลันปีงะเนาะมุงมีขนมมันอยู่ใจเฮา
กินดิบหลาย
อ๋อยังทำมีใบปิ้งเหรอ
มันบ่กินกับตัวแบ่แล้วนะตัวนี้
ไม่ทัน นี่แหละตกครับ
สิ่งแซ่บๆมากิน
ตัวผู้แพ้นี่ก็ ว่า เมาแล้วเดี๋ยวสิขี่รถไปย่างเอาเด้อ
เพราะมื้อนั้นย่างก็เบนสิบ่เจ็บ มันเวสิขี่รถไป ย่างออกไปก็ยังเจ็บ
ไปเสียขอหันทางที่ดีไปเสียขอ เสียอยู่วัด น้ำอยู่วัด ตรงสแก
ใส่ตัวเบอร์นะ
ไปรถน้ำเนี่ย แม่ไม่สมุนต่ำ เวอร์ไม่สมุน
หมดนี่นะ ได้ให้จากิน
บ่แจ้งแท็กซี่
บ่เจจอน จอนขับไปเลย